สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับภาวะไขมันในเลือดผิดปกติ หรือที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันในชื่อโรคไขมัน ภาวะไขมันในเลือดผิดปกติ หมายถึงภาวะที่ไขมันประเภทไลโปโปรตีนในเลือดผิดปกติ โดยชนิดของไขมัน ชนิดของไขมันอาจแบ่งออกได้เป็น สี่ ประเภท หนึ่ง คอเลสเตอรอล เป็นสารจำเป็นที่พบในเยื่อหุ้มเซลล์ของมนุษย์ รวมถึงทำหน้าที่เป็นโครงสร้างในการสร้างฮอร์โมนและกรดน้ำดี สอง ไตรกลีเซอไรด์ ทำหน้าที่เป็นสารอาหารซึ่งให้พลังงานแก่ร่างกาย สาม แอล ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันที่ก่อปัญหาต่อสุขภาพ อาจรู้จักกันในชื่อไขมันเลว และ สี่ เอช ดี แอล เป็นไขมันชนิดดี อาจรู้จักกันในชื่อไขมันดี หลายคนอาจสงสัยกันว่าค่าปกติของไขมันแต่ละชนิดควรอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง โดยในผู้ชายหรือผู้หญิงที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ควรมีค่าคอเลสเตอรอลน้อยกว่าเท่ากับ สองร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ค่าไตรกลีเซอไรด์น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ค่า แอล ดี แอล ควรน้อยกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ในขณะที่ค่า เอช ดี แอล ควรมากกว่า สี่สิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรในผู้ชาย และมากกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรในผู้หญิง ปัจจัยเสี่ยงต่อโรคไขมัน ในส่วนของปัจจัยเสี่ยงที่ปรับเปลี่ยนได้ เช่น การสูบบุหรี่ พฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสม การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การขาดกิจกรรมทางกาย และผู้ที่มีน้ำหนักเกินหรือภาวะอ้วน ในส่วนของปัจจัยเสี่ยงที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้ เช่น อายุ เพศ และพันธุกรรม อันตรายจากภาวะไขมันสูง การมีภาวะไขมันในเลือดสูง ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดความผิดปกติของหลอดเลือด เนื่องจากไขมันจะไปเกาะตามผนังด้านใน ทำให้หลอดเลือดแดงตีบและแข็ง นำไปสู่ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ได้แก่ โรคหัวใจขาดเลือด และอัมพฤกษ์อัมพาตจากโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ที่ควรตรวจหาภาวะไขมันสูง ในผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจ ได้แก่ หนึ่ง ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน สอง ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง สาม ผู้ที่มีประวัติในครอบครัวเป็นภาวะไขมันในเลือดสูงทางพันธุกรรม สี่ ผู้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหลอดเลือดและหัวใจ ก่อนอายุ ห้าสิบ ปีในเพศชาย และ หกสิบ ปีในเพศหญิง ห้า ผู้ที่สูบบุหรี่ ผู้ที่มีความเสี่ยงในข้างต้น ควรตรวจหาภาวะไขมันสูง เมื่ออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ในผู้ที่ไม่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจ แนะนำให้ตรวจหาภาวะไขมันสูง เมื่อมีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปในเพศชาย และ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปในเพศหญิง การรักษามีเป้าหมายเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจ โดยผู้ที่มีระดับไขมันในเลือดสูง ควรได้รับคำแนะนำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การรับประทานอาหารและการออกกำลังกายประมาณ สามถึงหก เดือน ก่อนพิจารณาเริ่มยา การปรับพฤติกรรมเพื่อป้องกันและควบคุมภาวะไขมันสูง หนึ่ง ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยพิจารณาจากค่าดัชนีมวลกาย โดยผู้ที่มีน้ำหนักสมส่วนจะมีค่าดัชนีมวลกายอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร สอง การปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหาร โดยรับประทานอาหารในสัดส่วนที่เหมาะสม เพิ่มการรับประทานผักและผลไม้ และจำกัดการรับประทานอาหารประเภทไขมัน โดยเฉพาะไขมันอิ่มตัวและคอเลสเตอรอล เช่น ไขมันสัตว์ เนื้อสัตว์ติดมัน เครื่องในสัตว์ อาหารทะเล ผลิตภัณฑ์จากนม อาหารทอดต่างๆ เป็นต้น สาม การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่นการเดินเร็วหรือปั่นจักรยานอย่างน้อยวันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที สัปดาห์ละ สามถึงห้า ครั้ง หรืออย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ โดยการออกกำลังกายจะช่วยลดระดับปริมาณไขมันในเลือด และเพิ่มระดับของ เอช ดี แอล ได้ และสุดท้าย สี่ หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ได้แก่ การสูบบุหรี่ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และภาวะเครียด สุดท้ายก่อนจะจากกัน จะเห็นได้ว่าภาวะไขมันในเลือดผิดปกติ สามารถป้องกันได้ด้วยตัวเรา หากท่านใดมีความเสี่ยง สามารถตรวจคัดกรองโรคได้ที่โรงพยาบาลที่ท่านสะดวก และสามารถปรึกษาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านยาโอสถสยาม หรือร้านยาใกล้บ้านท่าน ติดตามข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพในหัวข้ออื่นๆได้ทาง YouTube Channel โอสถสยาม SU หรือทาง Facebook Fanpage ร้านยาโอสถสยาม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ